วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาทำการ รีวิวการ ผลิตน้ำดื่ม จากระบบการทำน้ำดื่มด้วย อาร์ โอ หรือ Reverse Osmosis ขนาดเล็กนะครับ โดยเอาน้ำบาดาลเนี่ยเข้ามาลดความกระด้างนะครับ ในถังกรองหรือถังกำจัดความกระด้าง แล้วก็ป้อนเข้าสู่ระบบ อาร์ โอ ซึ่งขับเคลื่อนด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาเริ่มที่ถัง อันนี้เป็นถังบรรจุ แคตไอออนเรซิน กำจัดความกระด้างของน้ำนะครับ ขนาด ห้าสิบ ลิตร มันจะมี Service Valve ซึ่งมี สาม ตำแหน่ง คือระบบ Backwash เป็นน้ำที่เข้ามาเข้าสู่ถัง อาร์ โอ ขอโทษทีเข้าสู่ถัง กำจัดความกระด้างนะครับ แล้วก็ Fast Rinse อันนี้สำหรับการล้าง ล้างแบบเร็วนะครับ อันนี้สุดท้ายก็จะเป็นตัว Switch Switching นะครับ อันนี้ก็นำน้ำออกไปใช้ จะไปใช้กับระบบไหนก็ได้ แต่ในกรณีนี้เราจะใช้สำหรับระบบ อาร์ โอ โดยจะมี ไมโครวาล์วหรือวาล์วตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ ช่วยในการปรับอัตราการไหลหรือปิดเอาไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้มีการเกิดการรั่วไหลของน้ำ ในกรณีที่เราไม่ได้ใช้น้ำได้เราก็ปิดวาล์วนี้นะครับ ส่วนด้านเข้าเนี่ยนะครับ จะนำน้ำมาจากไหน ขาเข้านี่นำน้ำมาจาก บ่อบาดาล ซึ่งจะจะทำงานด้วยปั๊มตัวนี้ ปั๊มตัวนี้ก็เริ่มรั่วแล้วนะครับเนี่ยใช้ประมาณสักสองปีครึ่งแล้วมีคราบ คราบที่เห็นอยู่นี่คือคราบหินปูน นะครับ มันเป็นปัญหาที่ร้ายแรงพอควรทีเดียว <laughs> สำหรับน้ำบาดาลนะครับ ปั๊มตัวนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อ มีการเปิดวาล์วเนี่ยวาล์วที่เนี่ย ใต้ใต้เครื่องของ อาร์ โอ มันจะมีวาล์วตัวนี้นะครับ เปิดวาล์วให้น้ำไหลผ่านสายยางเนี่ยนะครับ เข้าไปที่จุดนี้ นะครับ เข้าไปจุดนี้ นะครับ แล้วมันก็จะออกมาทางด้านนี้ นี่นะครับ อ่าเมื่อออกมาแล้วนะเราก็ปรับวาล์วตัวนี้เปิดจะเปิดมากเปิดน้อยก็ได้นะครับ ปรับละเอียดนะแล้วล็อกเอาไว้ อ่า น้ำก็จะเข้ามาตามเส้นสีขาวเนี่ยมาเข้าสู่ระบบ Reverse Osmosis นะครับ ด้านนี้ก็เป็นถังกรองประเภทถังไส้กรอง พี อี ก่อนนะครับ เป็นไส้กรองหยาบ ซึ่งก็ จริงๆแล้วก็ไม่มีไม่มีความจำเป็นแล้วนะครับ เพราะว่ามันผ่านถัง กำจัดความกระด้างมาแล้วมันก็กรองอยู่ในตัวอยู่แล้ว เพราะน้ำบาดาลเป็นน้ำที่สะอาด ไม่ค่อยมีมีตะกอนมากนะครับ แต่ก็เผื่อไว้โอเค จากนั้นก็มาผ่าน กรองละเอียดนะครับแล้วก็กรองคาร์บอนเห็นไหมครับสามขั้นตอน หยาบ ละเอียดแล้วก็คาร์บอน แล้วก็มาผ่านตัวนี้ granular นะครับ inline granular activated carbon อีกชั้นหนึ่งอันนี้ก็ทำเป็นเผื่อไว้เท่านั้นเองให้มันกรองหลายๆชั้นเพราะถ้ากรองมากๆชั้นเอากำจัดสารแขวนลอยออกจากน้ำได้มากเท่าไหร่นะครับ ตัว membrane ที่อยู่ทางด้านหลังเนี่ยนะครับมันจะมีอายุการใช้งานที่ทนทานและยาวนานขึ้น อย่างนี้เป็นต้นนะครับ จากนั้นเนี่ยน้ำที่ออกมาจาก membrane เนี่ยก็จะมาผ่านเข้าไปยังถังนี้ถังนี้วาล์วที่ต้องเปิดวาล์วสีฟ้าต้องเปิดไว้นะ ถังนี้ก็จะทำหน้าที่บรรจุน้ำ เก็บน้ำเป็นสต็อกเอาไว้นะครับขณะเดียวกันมันจะมีช่องว่าง ด้านที่อยู่เหนือไขควงเนี่ยจะเป็นอากาศข้างล่างเป็นน้ำนะครับ มันเกิด pressure ขึ้นมา build up pressure ขึ้นมานะครับ pressure ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะบังคับให้ตัว ดี ซี ปั๊มตัวนี้หยุดการทำงานด้วยการใช้ pressure switch sensor ตรวจจับนะครับถ้าหากว่าระดับน้ำในถังเนี่ยสูงขึ้นมาถึงจุดหนึ่งแล้วมันจะตัดการทำงานโดยอัตโนมัติ นะครับเว้นแต่ว่าเว้นแต่ว่าแรงดันในถังน้ำเนี่ยลดลง โดยการเปิดวาล์วที่นี่นะครับ เนี่ยวาล์วนี้จะต่อออกมาจากถังเมื่อสักครู่นี้นะครับเปิดวาล์วนี้เก็บน้ำเอาไว้ใส่เป็นแกลลอนเอาไปต้มอีกทีหนึ่งแนะนำให้ต้มซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับถึงว่าน้ำถึงแม้ว่าน้ำที่ออกมาเนี่ยมันจะสะอาด เรียกว่าทางทฤษฎีแล้วเนี่ยมันสามารถจะดื่มได้ทันทีแต่ว่าในสภาวะที่โลกยังไม่แตกนะครับเราก็เอาไปต้มซะอีกทีหนึ่ง <laughs> เพื่อความปลอดภัยนะครับอย่างสูงสุดเว้นแต่ว่าเราจะไม่มีทางเลือก ไม่มีพลังงานเหลือออกมาก็ดื่มได้เลยตามทฤษตามทฤษฎีก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ทีนี้ในกรณีที่เอ่อ ในกรณีที่ว่า ถังเนี่ยนะครับถังบรรจุเรซินเนี่ยเมื่อใช้งานไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะเก็บความกระด้างเอาไว้ กับตัวเรซิน ซึ่งทำให้เรซินเนี่ยเสื่อมสมรรถนะในการกำจัดความกระด้างของน้ำใช่ไหมครับเราจำเป็นต้องล้างด้วยน้ำเกลือในอัตราส่วน ห้ากิโลกรัมของเกลือของของเกลือแกงเกลือแกงนะครับกับเรซินจำนวนห้าสิบกิโลกรัม เนี่ยหรือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันเนี้ยเราก็ ใช้ metering pump ซึ่งลุงได้เตรียมการไปเรียบร้อยแล้วนะครับฉีดน้ำเกลือที่เรา เราทำสารละลายน้ำเกลือนะอัตราส่วนเมื่อเมื่อสักครู่นี้คือน้ำเกลือ ห้ากิโลกรัมต่อเรซินนะครับ ห้าสิบกิโลกรัมหรือห้าสิบลิตรโดยโดยประมาณ นะครับฉีดเข้าไปที่นี่ในปริมาณที่เราผสมเอาไว้นี่ ใช้น้ำน้ำเกลือตามประสบการณ์ของลุงนะลุงใช้น้ำเกลือหกสิบลิตรใส่ถังละลายละลายน้ำเกลือด้วยการทำให้ เอาน้ำอุ่นหรือน้ำน้ำร้อนเนี่ยต้มกับเกลือแล้วก็กวน นะครับ มาให้มันละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำนะในประมาณหกสิบลิตร แล้วก็ฉีดเข้าไป แล้วก็ปรับอัตราการไหลของน้ำเกลือเนี่ยด้วยการใช้ metering pump ซึ่งมันปรับรอบได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็วาล์วที่ตัวนี้อันนี้ปิดเปิดเท่านั้นนะไม่ใช่ใช้ปรับอัตราการไหล นะครับแล้วก็ สับตำแหน่งของ switching valve จาก backwash เนี่ยไปที่ fast rinse ตัวนี้นะครับ fast rinse น้ำก็จะออกมาทางด้านนี้ นะครับ ออกมาทางด้านนี้ก็ลงไปสู่แปลงของต้นมะขามเทศด้วยการใช้หัวกระจายน้ำกระจายความเค็มที่ออกมาเนี่ยให้มันสม่ำเสมอกันนะครับน้ำนี่ก็จะไม่ได้ไม่ได้เค็มมากนะครับเพราะว่ามันมันได้รูทมันกระจางแล้วมันผสมกับน้ำ ที่เข้ามาที่จุดนี้นะครับน้ำเกลือผสมกับน้ำที่เข้ามาเนี่ยน้ำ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 บาดาลนะที่เข้ามาเนี่ยนะ ออกมาทางด้านนี้นะครับ ก็ออกมาทางด้านนี้นะอ่ากล้องไม่โอเคกล้องโอเค นะ แล้วก็เข้าไปสู่แปลงมะขามเทศ มะขามเทศก็จะชอบอกชอบใจในความเค็มของดิน อ่าขึ้นอยู่กับว่าเรา จะควบคุมไม่ให้มันเค็มจนเกินไปนะครับด้วยการกระจาย น้ำที่ทิ้งเนี่ยให้มัน สม่ำเสมอกันเนี่ย ตลอดแนวของต้นน้ำต้นต้นทางต้นทางคือดินที่เป็นมีความลาดชันสูงแล้วก็ลาดไปหา เทเอียงไปหาความลาดชันต่ำตามแปลงของแปลงมะขามเทศมันก็จะแพร่หรือ diffuse โดยธรรมชาติของมันเองนะครับ อาการ regenerate หรือการล้างเรซินตัวนี้ไม่ได้ทำบ่อยๆนะครับเพราะว่าเรซินนี้มีปริมาณห้าสิบลิตร นะไออัตราการผลิตน้ำเนี่ยกว่าที่จะ regenerate สักครั้งหนึ่งเนี่ยก็น่าจะประมาณสองหรือสามเดือน ตอนนี้ความกระด้างของน้ำที่เข้ามาเนี่ยจากผลการวิเคราะห์น้ำเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบมิลลิกรัมต่อลิตรของความกระด้างทั้งหมดหรือ total hardness นะครับ ก็คาดว่าใช้คำว่าคาดว่านะเพราะว่ายังไม่ได้ทำจริงๆน่าจะน่าจะต้อง regenerate ทุกๆปริมาณน้ำเนี่ย <coughs> ที่ผ่าน <coughs> ตัวนี้นะครับผ่าน softener เนี่ย ปริมาณน้ำอาจจะได้ประมาณสิบคิวบิกเมตร <coughs> ขอโทษนะครับสิบคิวบิกเมตรก็ regenerate สักครั้งหนึ่งนะครับ สิบคิวบิกเมตรนี่คือเท่าไหร่ครับก็คือ หนึ่งหมื่น ลิตรใช่ไหมครับ แต่ว่า แต่ว่าไอ้ตัวนี้นะครับตัว อาร์ โอ ขนาดเล็กเนี่ย ซึ่งซื้อมาจากไอ้ห้างสรรพสินค้าหรือ Lazada ในราคา สองพันห้าร้อย กว่าบาทเนี่ย มันทำน้ำได้ไม่เกินนะไม่เกินหนึ่งร้อยลิตรต่อวัน ยังไงก็ไม่เกินนะครับปกติแล้วที่ที่เคยทำเนี่ยมันได้อยู่ประมาณ หกสิบลิตรต่อวันเซว่าร้อยหนึ่งเอาหนึ่งหมื่นตั้งหารด้วยร้อยมันก็ออกมาเป็น อ่ากี่วันนะครับ ก็ ร้อยวันร้อยวันก็ประมาณสามเดือนเพราะฉะนั้นแล้ว regenerate ทุกสามเดือนเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ใช่งานหนัก ไม่ใช่งานที่จุกจิกจนเกินไปนักถ้าเรา เราใช้น้ำไม่ถึงร้อยลิตรเนี่ยก็อาจจะเป็นหกเดือน หรือห้าเดือน regenerate สักครั้งหนึ่งหรือล้างสักครั้งหนึ่งด้วยน้ำเกลือนะครับ เท่านี้ก็เราก็จะได้น้ำสะอาดจากน้ำบาดาลซึ่งมีความกระด้างสูงไม่เหมาะต่อการบริโภคมาใช้งานได้ อันตรายของการบริโภคน้ำบาดาลซึ่งมีความกระด้างกระด้างสูงเนี่ย มันทำให้เกิดนิ่วในไต และเป็นชนวนเหตุทำให้เกิดการต้องฟอกไตได้หรือไตวายได้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านที่อาศัยอยู่ในป่าในดงนะครับให้เป็นวิทยาทานนะครับ สวัสดีครับ